ก็บรรยากาศก่อนแข่งครับ นี่ก็จะเริ่มแล้วแต่ฝนมันก็ตกหนาเม็ดขึ้นอีกโอ้โหดูครับ พี่เล็ก ยิ่งยิ่งรอเวลายิ่งหนาเม็ดขึ้นอีกเนาะ
สองศูนย์สองศูนย์
วันนี้สองศูนย์ชนะเขารอบนะ เจอตลอดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
คุณหมื่นไทยแลนด์ครับผม
ฮะอันนี้เจอทุกสนามเลยนะ
เจอทุกสนามครับผม
เออนี่อยู่พี่เล็กเลยแอบวัน
ชาติไทย
วันนี้ชนะเดียวเขารอบเลยพี่นะ
วันนี้ต้องชนะเท่านั้นครับ
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเชียร์กันนี่นี่ครับโอเค ถึงแล้ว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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่ เอาไม่เลี้ยวเนี่ย
ผิดอ่ะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวานี่เหรอ
ใช่
ไหนเนี่ยเหรอ
ใช่เลี้ยวขวาเลย จริงมันจะต้องเลี้ยวตรงนั้น ไป นี่นี่ช่องนี้เลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเนี่ย เข้าไปเลยเนี่ย เราก็จะเพิ่งรีบเลย ใช่ไหมเจอรี่อ่ะรีบ
ไปจะทางเข้า
ใช่เลี้ยวเข้าไปเลยเราหาที่จอด เดี๋ยวมาเขาจอดตรงนี้ เยอะแยะเต็มไปหมด ใช่ก็ลานทั่วไปที่เขาจอดกัน บรรยากาศจอดบนลานจอดรถครับ ลานจอดรถหน้าลานข้างลานพญานาค ตอนนี้ตกหนักมากไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหม นี่ครับมาถึงสนามแล้วครับ นี่ก็อยู่ในรถต้องนาน นี่ก็ลานพญานาคนี่ครับมาถึงแล้ว สนามธรรมศาสตร์ครับ รังสิต มาแล้วบอยไข่หวาน มาแล้วบอยไข่หวาน วนสองสามรอบได้แล้วเหรอ โอ้ฝนตกเดือนครึ่งชั่วโมงอะพี่ว่าเป็นชั่วโมงว่ะ อ่ะดูเด็ดเชอรี่จะกลับแล้วอ่ะหาบอย อ่ะเชอรี่จะกลับแล้วทนไม่ไหว ทน เดี๋ยวเจอคน ตามบอยไก่จ๋าวันนี้บอยไก่จ๋าไม่ถ่ายแน่นอน ไหนอะ เขามาเหรอ
ตอนนี้น่าจะไม่มาแต่ว่า ทีมงาน
โอเคนี่นะครับบรรยากาศ ว้าวมีบรรยากาศครับอันนี้แฟนบอลก็นั่งอยู่ข้างบนหมดเลยครับ ครับนี่พี่เล็กมาวันนี้มาคนเดียวเหรอพี่ตู่นะ ฮะไอไอวันนั้นผมก็ เนี่ยเป็นย้อนแสงนะไอ ไอวันนั้นก็จะมามันไม่มีบัตรก็เลยไม่มานะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเชียร์เดี๋ยวผมเข้าไปเชียร์ด้วย
โอเคโอเค
นี่นักหลิบไม่มานะ
ไม่ไหว
<laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกันแต่นี่เราเวลานะสามสิบละเดี๋ยวชั่วโมงนึงอะอย่างน้อยนะ สวัสดีครับพี่ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ยอด
พี่ยอดนะครับอ่ะพี่ก็อยู่เชียร์กันนักหลิบมานะ แต่วันนี้นักหลิบไม่มา โอ้ไม่สบายนะเป็นนั้นเดี๋ยววันนี้ผมมาช่วยเชียร์ด้วยนะโอเคครับนี่พี่ยอดครับโอเคอ่านี่ครับเดินมาก็อุปกรณ์สำคัญนี่ต้องซื้อเลยครับนี่คุณน้าชื่ออะไรครับ หนุ่มครับก็มาขายตลอดนะทีมชาติตั้งแต่ช่วงสวน ที่มีฟุตบอลนะครับ นี่ครับอยู่หน้า อยู่หน้า สนามตลอดนะครับนะฮะถ้ามีฟุตบอลก็เจอน้าคุณน้าได้
แต่วันนี้โชคดีเขาไม่ไล่
อ๋อโอเคโอเคครับนี่สนับสนุนครับนะฮะแต่ผมซื้อแล้วโอเค ขอให้ขายดีนะครับโอเคครับ
ขอให้เจ้าหน้าที่หรืออะไรมันสนับสนุนอุปกรณ์
เนาะใช่ปะ
เสริมมีแต่ของกินส่วนใหญ่อุปกรณ์เสริมไม่ค่อยมี
อ่าโอเคน้าอะไรนะครับ
ครับ
น้าน้าชื่ออะไรนะกินนี้นะ
นบครับ
น้านบนะครับโอเคนี่ครับเชอรี่กินนี้ซื้อบัตรไปเท่าไหร่
อ่าโซน E สองร้อยห้าสิบ
แล้วบวกอีก
สองร้อยแปดสิบ
โอเคปะขึ้นสนามกัน อี วันนี้ขายดีมากครับเพราะว่าการขายเขาเลื่อนครับ ไปเข้ากัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮ้ยเปรมมา นัดที่แล้วเปรมไปแพ้นี่หว่า
โอ้ยพี่โยพูดได้ไหนเนี่ยพี่โยพูดได้ไหนเนี่ยพูดได้ไหน
รู้รู้เปล่าว่าในบีจีเขาบอกอะไรว่าพี่เวลาพี่มกไปแพ้ตลอดแล้วแม่งไปแพ้จริงๆเด้อ <laughs> วันนี้วันนี้เราต้องเก็บชัยชนะนะชนะอย่างเดียวเข้ารอบนะรู้ป่ะ
ครับ ตอนชนะอย่างเดียวถึงจะเข้ารอบเลย
ใช่นั่นเดี๋ยวเราเข้าไปกัน ไปเชียร์กันนะเปรมบีจี
เป็นเมืองทองครับพี่โยโย่
โอเค แน่นอนแน่เลยนี่เปรมครับ
พี่โยโย่กะไก่ขาด้วย
ตายเลยกระต่ายแสบด้วยผิดตลอดนี่น้องเปรมครับเปรมเปรมเมืองทองครับ
ครับผม
ไปเชลเล่ไป รอบสอง ก็ต้องรอ รอยังไงก็ต้องรอ รอครับโอ้ใกล้ละใกล้ละ ใกล้เคลียร์ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เจอตลอดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
คุณหมื่นไทยแลนด์ครับผม
ฮะอันนี้เจอทุกสนามเลยนะ
เจอทุกสนามครับผม
เออนี่อยู่พี่เล็กเลยแอบวัน
อ่าเราเชียร์ชาติไทยครับรักชาติไทย
วันนี้ชนะเดียวเขารอบเลยพี่นะ
วันนี้ต้องชนะเท่านั้นครับชนะเท่านั้นครับ
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเชียร์กันนี่นี่ครับโอเค ก็บรรยากาศก่อนแข่งครับ นี่ก็จะเริ่มแล้วแต่ฝนมันก็ตกหนาเม็ดขึ้นอีกโอ้โหดูครับ พี่เล็ก ยิ่งยิ่งรอเวลายิ่งหนาเม็ดขึ้นอีกเนาะ
สองศูนย์สองศูนย์
วันนี้สองศูนย์ชนะเขารอบนะ
นะอย่างเดียว
นี่บรรยากาศเลยครับไทยก็รับการมาเยือนของ อ๋อไทยเป็นเจ้าภาพกลุ่มอะเนาะกลุ่ม เอฟ ก็เจอ มาเลเซียครับ นี่บรรยากาศครับ มาแล้วครับตั้งแต่ออกมาแล้วครับอันนี้ก็ ทีมชาติไทยเสื้อสีน้ำเงิน ส่วนมาเลเซียก็เสื้อสีเหลืองครับอันนี้ครับออกมาแล้วครับ วันนี้มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงขอชนะขอชนะก็เข้ารอบแล้วนะพี่เล็กนะ ชนะเข้ารอบครับชนะอย่างเดียวครับเข้ารอบมาแล้วครับนี่ครับทีมชาติไทยครับ นี่เพลงชาติมาเลเซียครับ
เคารพเพลงชาติไทย
ทีมชาติไทยครับ เจอมาเลเซียครับ สวัสดีครับโอ้คุณดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนั้นเห็นลงในเพจไอ้นี่เลยนะชลบุรีเลยนะ <laughs> ลงเป็นภาพหน้าเลย ฮะวันนี้วันนี้
ซื้อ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 เอาขนมให้กับตากล้องเขาไหม
อ๋อ <laughs> วันวันวันนี้นี่มามาจากชลเลยปะ
<laughs> วันนี้พอดีบ้านอ่ะบ้านผมมาอยู่หลังสนามบีจี
เอ้าจริงเหรอโอ้ไม่รู้เนี่ย
จริงครับ จริงครับ
แต่แต่ไม่ได้ไปการเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปเมืองกาญครับเพราะว่างานมันยุ่งวันวันนี้งานมันหมดแล้ว
โอ โอเควันนี้เรามาเชียร์กัน
ได้ มาให้กำลังใจ
เดี๋ยวเรามาเชียร์ด้วยกันนะ
มันมาให้กำลังใจลูกๆฉลามแล้วก็ลูกๆกระต่าย
โอเคครับได้โอเคครับนี่คุณทีครับบรรยากาศครับ
ขอบคุณครับผม โอเคครับสวัสดี
เนี่ยแฟนบอลครับ นี่ก็อุลต้าครับนี่อุลต้ามาครับ นี่คุณนลินครับ ลงแล้ นักเตะลงแล้วครับ นักเตะลงสนามแล้วครับ แล้ว อ้าว เคลียร์ใหม่ครับ อันนี้ก็กลุ่มคุณต้าครับวันนี้คุณต้ามาเชียร์ด้วยครับนี่ครับคุณต้าครับ นี่ครับนี่น้องบอยครับเสื้อสีเหลืองแหมแน่นอนจริงๆอ่ะ นี่ก็อุลต้าครับ อุลต้าไทยแลนด์ ผมก็อยู่ สนามครับ ธรรมศาสตร์ครับอันนี้ก็บรรยากาศนะครับเป็นไงครับบรรยากาศนี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับบรรยากาศนี่ครับคุณต้าวันนี้คุณต้ามาครับคุณต้ามาอันนี้ก็คุณนลินนะครับนี่พี่บอยก็กำลังไอ้นี่อยู่กำลังโบกธงอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมมาดูบรรยากาศนะครับตอนนี้กำลังลุ้นครับลุ้นครับ อันนี้ก็กลุ่มคุณต้าครับนี่ก็แฟนบอลครับ วันนี้หน้าที่ใหม่ครับของน้องบอย น้องบอยวันนี้มีหน้าที่ใหม่เหรอ หน้าที่ใหม่
พลังให้โลก
<laughs> พี่เล็กหน้าที่ใหม่หน้าที่ใหม่ ให้หน้าที่ใหม่ไม่เป็นยูทูบเบอร์แล้วเหรอ
เป็นยูทูบเบอร์ขอไม่เป็นยูทูบเบอร์หนึ่งวันครับ
อ่า
วันนี้วันนี้มาเชียร์ทีมชาติไทย
กลุ่มกลุ่มนี้ก็กลุ่มของน้าหลิมนะ
ครับ
ตรงนี้นะ
ของนลิมนลิม
แต่น้าหลิมไม่มา
นลิมไม่มาวันนี้นลิมแกเป็นไข้
โอเคโอเคนี่ครับบรรยากาศครับเดี๋ยวครับดูครับ โอ้โหนี่ครับ นี่บรรยากาศเลยนี่ครับ อ๋อ บรรยากาศเลยครับ เออด้านหนูก็อุลต้าครับ โอ้คนเยอะครับ นี่ครับ ไทยกำลังบุกอยู่ครับ เสียดายลูกปีนี้นะพี่เล็กนะโอ้ปีนี้ได้มาเปิดจากเสาแรกแล้วมาเสาสองนะนะถ้าถ้าถ้าชาร์จโดนนี่เข้าเลยนะเฮ้ยมันโดนแต่ว่ามันยิงออกมันมันยิงมันยิงขึ้นไปข้างบนถ้ามันยิงกดลงขอให้โอ้โห มันไม่กี่หลามันต้องเข้าโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน ไทยนำแล้วครับไทยนำแล้ว คคนะครับ แฟนบอลครับกูต้าไทยแลนด์ครับว่าร้องกันทำ เต้นกันครับสนุกกันไปครับก็ตอนนี้เรานำไปแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เฮ้ยอะไรวะ มาเล ตีเสมอ ทีมชาติมาเลตีเสมออีก หนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหมดเวลาห้านาที หมดเวลาครึ่งแรกครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ทีมชาติไทยหนึ่งทีมชาติมาเลเซีย
หนึ่งหนึ่งครับ ครึ่งแรก เริ่มแล้วครับครึ่งหลัง เราก็ยังเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย ยอดครับหนึ่งพันเก้าสี่ครับ อุ้ย เตะมุมโอ้โห เยี่ยม โอ้ยหน่อยเดียว โอ้ยได้ฟรีคิกกันนี้ก็เสียดาย โอ้อะไรครับท่าน รอดรอดรอด โอ้ยโกเซฟเอกอะไรวะ โกเซฟเอก สวยแล้วมึง เกือบเกือบเกือบครับ โอ้เสียวเลย
ไทยยิงนาทีที่เก้าสิบบวก
ฟาว
เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ห้า นาที
ห้าทีครับเอาห้า สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอด โอ้ สุดยอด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 ขนลุกเล ย สุดยอดเลยนักเตะมาเลยนอนเลย ข้าคณะคำโย เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อใช่ป่ะเหลือจะเชื่อ ใช่ป่ะบวกบัวครับนี่คือภาพบรรยากาศครับนี่คือภาพบรรยากาศเลยตอนนี้ก็ถ่ายกันหนักไปแล้วครับช่วงนาทีบาปครับไม่อยากจะเชื่อหนึ่งศูนย์ กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับนี่ครับอุลตร้าและเบ็ดครับ สุดยอดบอกเลย นี่ครับกองเชียร์เรา เชียร์แล้วครับเชียร์ครับตอนนี้นำแล้วมาเลยต้องคืนแล้ว สมาธิต้องมีนะครับน้องๆ เออเออเออกองเชียร์สุดกันไปครับตอนนี้ครับอุลต้าครับอุลต้า อุลต้าและเบส เนี่ยครับก็ลงมาครับ มาลุ้นกัน ล้ำหน้าครับโอเค เตรียมตัวเฮครับเตรียมตัวเฮ ชานนท์ธรรมา เย้ ครับแฟนบอลครับ เราก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับสองประตูต่อหนึ่งครับนาทีบาปกันเลยนี่ก็บรรดาแฟน แฟนบอลครับนี่ครับดูครับ เยอะครับนู่นก็อุลตร้าแรบบิทนี่ก็เชิญน้องๆครับ ครับโอเค บอกเลยว่าสุดมัน โอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมารอรับนักเตะกันครับนะ สุดยอดเลยนะนาทีบาทโคตรมันนะนะ
มันมาก
โอเคครับพวกเรามาจากไหนกันนะ
วังน้อยค่ะ
อ่าพี่กองเชียร์บีจีแล้วเชียร์ทีมชาติด้วยกระต่ายอ่ะและเบ็ดเดอะแรบบิทอ่ะโอเคครับนี่น้องๆ มาเชียร์ทีมชาติไทยมาจากวังน้อยนะ อยุธยา โอเคครับมาแล้วครับ นักเตะเดินมาแล้วนี่นักเตะเดินมาแล้วครับ นำโดยโค้ชวัง สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยสุดยอดเลย เลยครับ วาเลสวาเลสชูทองปอนปอน ชานนท์ชานนท์ อันนี้บรรยากาศครับ สนามธรรมศาสตร์รังสิตอันนี้ก็ อยู่ยี่สิบเอ็ดครับรอบคัดเลือก กลุ่ม เอฟ นี่ก็ทีมชาติไทย ว้าวไฟ พระผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อศักดิ์ศรี ปกสร้าง วันนี้ทำได้สุดยอดเลยครับบอกเลยครับน้องๆทำได้สุดยอดเลยวิ่งไม่หยุดโอเค สุดยอดสุดยอดรูปครับ อ่านี่ก็ นักเตะก็ถ่ายรูปครับกับแฟนบอล เอ้นี่ครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โค้ชโชคครับนี่โค้ชโชคครับโค้ชโชคครับ
เฮ้ยไทยแลนด์เว้ยไทยแลนด์สุดยอดเว้ย
นี่ครับนักเตะครับ
เฮ้ยไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไทยแลนด์เว้ย
นี่โค้ชวังครับพี่วังครับนี่พี่วัง ปอน ปอน
ไปกันต่อ
สิบครับนี่ โอเคครับ
แลม
ภาพบรรยากาศครับนี่ครับ แนะนำแนะนำอีกทีเลยพี่
ไทยแลนด์คุณหมื่นไทยแลนด์ครับผม
อ่ะลุกอ่ะพี่หมื่นนะพี่หมื่นไทยแลนด์วันนี้บรรยากาศเป็นไงพี่ตอนวินาทีที่ได้
โอ้ยต้องบอกว่ามันอึดอัดมันกดดันมากมันเวลาแล้วอะเก้าสิบนาทีสุดท้ายแล้วอะแล้วมาได้ต่อเวลาเจ็ดเนี่ยโอ้โหแม่งมันมาก
เชื่อป่ะผมขนลุกเลย เพราะว่าผมว่ายังไงก็คงเสมอ
โอ้โหผมว่ายังไงก็ชนะเขาเอาตรงนี้มา
โอ้โหเป็นไงมาเลย
ไปเชียร์ซีเกมมาฮะตรงนี้เชียร์ทีมไหนก็ชนะเรื่องจริง
โอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันพี่
ได้เลยครับเจอกันครับ
โอเคโอเคครับโอ้โหบรรยากาศน้องๆครับสุดยอดเลย อ้าววันนี้เจอเปรมเลยครับ
พอดีว่า
เฮ้ยไม่ไม่ไม่พูดเลย
พอดีว่าตอนสองพันเจ็ดเนี่ยผมแค่ชลบุรี เอฟ ซี
อ่า
เรายังไม่รู้จัก แต่วันนี้ผมขอเพลงแค่เปรมสารชนได้ไหม
ได้ครับเปรมเปรมอะไรพูดดังๆหน่อย
ผมขอเปรมเปรมเปรมสารชนได้ไหม
ได้ครับนั่นแน่เปรมฉลาดชนหนึ่งวันนี่อ่าจ่ายก็จ่ายตังค์จ่ายตังค์ อ่า ใช่ปะ เนี่ยวันนี้เป็นชาชนแล้ววันนั้นเป็นบีจีไป ใช่